ชาวต่างชาติถามกันเอง ประสบการณ์ในกัมพูชานั้นเป็นอย่างไรท่านผู้ชมครับมีชาวต่างชาติรายหนึ่งเขาได้ไปสอบถามในเว็บไซต์ชื่อดังนะครับโดยเขาได้ไปพาดหัวข้อเอาไว้นะครับว่าใครเคยไปที่กัมพูชาบ้างเมื่อเร็วๆนี้ช่วยแชร์ประสบการณ์ให้ฉันฟังหน่อยเขาบอกว่าเอาจริงๆนะฉันก็ไม่ได้อะไรหรอกคือฉันเนี่ยเคยได้ยินเรื่องราวแปลกๆมาบ้างจากคนรอบตัวจากประเทศกัมพูชาซึ่งฉันเองเนี่ยก็อยากฟังความคิดความเห็นจากพวกคุณว่าที่นั่นเป็นอย่างไรแล้วฉันเองก็อยากจะรู้ด้วยว่าที่นั่นเนี่ยมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างและอาหารน่ะเป็นอย่างไรช่วยบอกร้านอาหารที่มันดีและเด็ดให้ฉันฟังด้วยรวมไปถึงเคล็ดลับอะไรก็แล้วแต่ถ้าใครมีเนี่ยก็ช่วยบอกฉันทีเอาเป็นว่าขอบคุณล่วงหน้านะจากนั้นไม่นานครับก็มีชาวต่างชาติจำนวนมากเลยนะครับได้เข้าไปตอบกลับความคิดเห็นเอาไว้เป็นจำนวนมากเดี๋ยวเรานะครับลองไปดูกันว่าชาวต่างชาติคนอื่นๆเนี่ยที่เขาเคยไปเขมรมาเขาได้ไปตอบกลับความคิดเห็นเอาไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับท่านแรกบอกนะครับว่าฉันอยู่ที่นี่มา2ปีครึ่งแล้วต้องบอกว่าการท่องเที่ยวนั้นอาจจะยังไม่ฟื้นตัวจากโรคระบาดเมื่อหลายปีที่ผ่านมาอาจจะเป็นด้วยเหตุผลบางประการนะแต่ว่าทุกอย่างนั้นก็ยังดีอยู่เรื่องราวอาชญากรรมรุนแรงนั้นกับนักท่องเที่ยวนั้นฉันก็เห็นว่ามันมีน้อยมากๆแถมราคาสินค้าที่นี่ก็ยังราคาถูกชาวเขมรก็เป็นมิตรดีนะก็ไม่ได้แปลกอะไรจากความคิดเห็นนี้นะครับก็มีชาวต่างชาติหลายคนเข้าไปตอบกลับเหมือนกันท่านแรกบอกนะครับว่าจริงหรือเปล่าที่คุณว่ามันนั่นน่ะเอาเป็นว่าฉันก็ว่ามันก็ปลอดภัยนะแต่ฉันคิดว่าทุกเมืองทุกประเทศนั้นก็มักจะมีบางเมืองนั่นแหละที่มันรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยโดยเฉพาะบางแหล่งช่วงเวลากลางคืนนั้นก็รู้สึกได้ว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยมากนักท่านที่2นะครับได้บอกเอาไว้ว่า ฉันคิดว่าคุณอย่าไปร้านนวดดีกว่าโดยเฉพาะร้านนวดที่ไม่มีหน้าร้านน่ะพวกเขาเนี่ยบอกว่าค่านวดประมาณ 3-5 เหรียญถ้าคุณหลวมตัวเข้าไปแล้วก็คุณอาจจะต้องเจอกับเรื่องราวที่คุณไม่คาดคิดก็ได้แต่มันก็ไม่ได้การันตีนะว่ามันจะเป็นแบบนี้เหมือนกันทุกที่น่ะท่านที่3ได้บอกเอาไว้นะครับว่าฉันเห็นด้วยกับทุกเรื่องนะแต่ว่ามีหนึ่งเรื่องที่ฉันไม่เห็นด้วยคือเรื่องของสินค้าราคาถูกนะเพราะว่าสำหรับฉันแล้วเนี่ยนอกจากเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยมีฟองแล้วเนี่ยอย่างอื่นก็ว่าแพงอยู่นะเอาจริงว่าแต่ที่คนบอกว่าราคาถูกนั่นน่ะฉันอยากรู้จังเลยว่าอะไรที่ว่ามันถูกจากนั้นนะครับเจ้าของความคิดความเห็นคนแรกก็ได้ไปตอบกลับโดยบอกนะครับว่าอ๋อที่ว่าถูกเนี่ยฉันหมายถึงว่าเอาราคาที่ประเทศกัมพูชาไปเปรียบเทียบกับราคาประเทศฝั่งตะวันตกน่ะมันก็เลยถูกกว่านั่นเองความคิดความเห็นท่านต่อมานะครับได้บอกเอาไว้นะครับว่าฉันก็เคยเจอนะซุปหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยชามละแค่$1เท่านั้นก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีเลยจากนั้นก็มีคนไปตอบกลับนะครับโดยบอกว่าฮะซุปที่ว่านี้อย่าบอกนะว่าเป็นซุปที่เอาน้ำร้อนไปใส่ซุปไก่โรยด้วยพริกไทยจากนั้นโรยด้วยต้นหอมผักชีนั่นใช่ที่สิ่งที่เธอหมายถึงใช่ไหมท่านต่อมาบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยฉันก็อยู่ที่นี่นะซึ่งโรงแรมเนี่ยราคาแค่$2เท่านั้นมันถูกชะมัดเลยมื้อเย็นมื้อนี้ต้องบอกเลยว่าเขาให้อาหารมาตั้ง4อย่างเนี่ยพร้อมเครื่องดื่มสำหรับ5คนตกคนละ$4ถูกชะมัดแล้วก็อยากจะบอกนะว่าตอนที่กำลังพิมพ์อยู่นี่เนี่ยฉันก็อยู่ที่โรงแรมแห่งนี้คือมันดีมากๆเลยท่านต่อมาบอกนะครับว่าฉันเคยไปที่เขมรหรือว่ากัมพูชาเมื่อประมาณ16ปีที่แล้ว ตอนนั้นราคาสินค้าต่างๆก็ไม่ได้มีราคาอะไรแพงมากมายหรอกนะแต่ว่าราคามันพุ่งสูงขึ้นหลังจากที่มีโรคระบาดก่อนหน้านี้ซึ่งฉันก็เชื่อว่าการที่ข้าวของราคาแพงขึ้นนั้นอาจจะไม่ได้เป็นที่เขมรที่เดียวที่อื่นก็คงเป็นเหมือนกันซะละมั้งท่านต่อมานะครับคาดกันว่าน่าจะเป็นคนขับรถตุ๊กๆที่เขมรนะครับได้ไปคอมเมนต์เอาไว้นะครับว่าขอต้อนรับเข้าสู่เมืองเสียมเรียบนะประเทศกัมพูชาเอาเป็นว่าถ้าคุณได้มีโอกาสมาที่กัมพูชาเนี่ยโปรดอย่ารีรอที่จะติดต่อฉัน ฉันเนี่ยนะเป็นคนขับรถที่นี่มากกว่า 19 ปีประสบการณ์นี่เพียบเลยอย่าลังเลนะที่จะติดต่อมาที่ฉันพร้อมกับแนบเป็น WhatsApp นะครับแล้วก็ Messenger ทิ้งเอาไว้ท่านต่อมานะครับเป็นชาวต่างชาติได้แสดงความคิดความเห็นเอาไว้นะครับว่าฉันอาศัยอยู่ที่นี่มาประมาณ10 ปีแล้วและเคยไปมาหลายแห่งทั่วโลกกัมพูชาเป็นหนึ่งในสถานที่ปลอดภัยและสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งและนี่เป็นเหตุผลที่ฉันตัดสินใจมาตั้งรกรากที่นี่ใช่แล้วคุณต้องระมัดระวังบางอย่างแต่ก็อย่าระวังจนมากเกินไปเอาเข้าจริงเนี่ยนะการใช้ชีวิตเนี่ยมันก็เหมือนกับการใช้ชีวิตในลอนดอนหรือว่าในออสโลนิวยอร์กการขโมยเนี่ยนะมันเกิดขึ้นเป็นครั้งคราวแต่ว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นกับฉันเลยแค่ว่าเวลาคุณเมาเนี่ยคุณก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเพิ่มขึ้นเท่านั้นใดๆก็ตามเนี่ยนะสิ่งไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยมากนักซึ่งโดยรวมแล้วก็ถือว่าปลอดภัยดีแต่อีกนิดนึงนะคือฉันก็อยากบอกว่าตัวฉันเองเนี่ยก็ไม่ได้ชอบอาหารของเขมรสักเท่าไหร่นักเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยฉันมักจะกินอาหารตะวันตกเป็นหลักซึ่งหาได้ง่ายเพราะว่ามีหลายที่ที่มีชาวต่างชาติไปอาศัยอยู่นอกจากนี้เนี่ยนะชาวเขมรที่พวกเขาอายุน้อยกว่า30 ปีพวกเขาสามารถพูดภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดีเลยละแต่ก็มีบางส่วนนะที่พูดไม่ได้แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรสำหรับฉันเลยท่านต่อมานะครับได้ไปแสดงความคิดความเห็นเอาไว้ว่าฉันคิดว่าคุณเนี่ยอย่าไปตัดสินใครจากการฟังความคิดเห็นต้องลองมาเองแล้วจะรู้ว่าที่นี่นั้นมีดีอะไรและไม่มีดีอะไรเพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณได้เห็นว่าความเป็นจริงนั้นเป็นอย่างไรด้วยท่านต่อมานะครับบอกว่าเคล็ดลับง่ายๆเรื่องความปลอดภัยก็คือหยุดฟังก่อนว่าคนเขมรจะพูดว่าอะไรเพราะบางที่ก็อาจจะมีการตักเตือนคุณแต่คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้เอาเป็นว่าก็ระวังการโดนฉกโทรศัพท์หรือไม่ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการแอบโดนค้นกระเป๋าเป้แต่ว่าโดยรวมนะพื้นที่ส่วนใหญ่ของเขมรเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยเพียงแค่ว่าคุณก็อย่าเมาจนเกินไปก็แล้วกันนอกจากนี้เนี่ยนะเรื่องการระมัดระวังตัวเองเนี่ยไม่ได้ใช้แค่กัมพูชานะแต่คุณควรปรับใช้กับทุกประเทศทั่วโลกด้วยท่านต่อมาบอกนะครับว่าต้นปีที่ผ่านมาฉันได้มีโอกาสเดินทางคนเดียวไปที่เมืองเสียมเรียบแล้วก็ได้ไปเจอกับแม่ค้าคนหนึ่งนะเธอเป็นแม่ค้าขายของบนรถเข็นทุกอย่างยอดเยี่ยมมากแล้วฉันก็รู้สึกว่าที่นี่นั้นก็ปลอดภัยดีไม่ได้มีอะไรเลยผู้คนที่นี่ก็น่ารักช่วยเหลือฉันเป็นอย่างดีเลยล่ะท่านต่อมาบอกนะครับว่าสวัสดีฉันเป็นชาวตะวันตกที่อาศัยในกัมพูชาผู้คนที่นี่เป็นมิตรแต่ก็ต้องอึ้งอย่างหนึ่งนะเพราะที่นี่เนี่ยมีอาหารหลากหลายสัญชาติเป็นอย่างมากทั้งราเมนจากญี่ปุ่นสเต็กบราซิลหรืออาหารจีนอาหารท้องถิ่นอาหารตะวันตกร้านขายสเต็กหรือกระทั่งร้านอาหารอินเดียนอกจากนี้ยังมีร้านอาหารไทยหรือร้านอาหารที่มีตาฮาลาลด้วยท่านต่อมานะครับได้ไปแสดงความคิดเห็นเอาไว้นะครับบอกว่า ฉันมาจากไอร์แลนด์นะ แล้วก็เคยไปมาแล้วมากกว่า 40 ประเทศทั่วโลก ปัจจุบันเนี่ยฉันยังเหลืออีก 3 เดือนมั้ง ว่าจะเดินทางไปที่กัมพูชา เพราะรู้สึกว่าที่นี่น่าทึ่ง แล้วก็อาจจะเป็นประเทศที่ฉันชอบที่สุดด้วยมั้งในตอนนี้เนี่ย ฉันชอบที่นี่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนอาหารวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ แต่ฉันเองก็ไม่เข้าใจอย่างหนึ่งนะ ว่าทำไมหลายคนถึงพูดถึงที่นี่ในแง่ลบเยอะจัง ครับก็ต้องบอกนะครับว่าคร่าวๆเนี่ยชาวต่างชาติหลายคนด้วยกันครับก็มีโอกาสไปที่กัมพูชามาแล้วหลายรอบ บางคนก็ไปครั้งแรก หรือบางคนก็ไปคนเดียว ซึ่งบางส่วนก็บอกนะครับว่าชื่นชอบกับการเป็นเขมรแบบนี้จริง ๆ แต่ก็จะมีการพูดถึงเรื่องของอาหารบ้างนะครับว่าอาจจะไม่ถูกปาก หรือบางคนนะครับก็เข้ามาตักเตือนนะครับในเรื่องของการเข้าร้านนวดว่าต้องระมัดระวังให้เป็นอย่างดี เพราะบางที่นัดมาในลักษณะของมิจจี้อะไรแบบนี้ หรือบางส่วนครับก็ออกมาเตือนเอาไว้ว่าจะเดินไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังให้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะการระวังเรื่องของโทรศัพท์และกระเป๋า ดูให้เรียบร้อยและรอบคอบให้มากที่สุด นอกนั้นก็พูดเหมือนกันนะครับว่าทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยก็จะมีมุมที่ดีและก็ไม่ดีปะปนกันไป ดังนั้นเนี่ยแค่มีความระมัดระวังพกติดตัวเอาไว้ แค่นี้ก็น่าจะสามารถท่องเที่ยวได้อย่างปลอดภัยแล้วนะฮะคุณผู้ชมนะครับดูคลิปวันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้าง หรือว่าใครมี plan ที่อยากจะเดินทางไปเที่ยวเขมรหรือกัมพูชาเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับหรือว่าใครเคยไปมาแล้วก็บอกกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ เอาเป็นว่าหากชอบการเล่าเรื่องของแอดมินวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ